They'll understand you soon, it won't be long. Keep on, keep running. Running and running.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องกาชาใหม่นะครับ ในงบน้อย ผมจะมาซื้อกุญแจก่อนนะครับ เป็นโปรโมชั่น ซื้อไปเลยครับ มันจะเป็นสูตรนะฮะ ต้องไปเปิดกล่องกาก่อน ไปครับจังหวะนี้ ได้คูปองนะครับ มาครับ จะมาเปิดกล่องกาชาใหม่นะครับ 10 กล่องไปเลย มาครับ ต้องใช้สูตรหน่อย มาครับ 3 2 1 ขอให้ได้ชุด ไปครับ จังหวะนี้ ออกไหม ออกไหม โอ้โห ไม่ออก โคตรเกลือเลยน้องๆ อ๋อครับ อีกกล่องหนึ่งครับ กล่องสุดท้าย จังหวะนี้ เรียบร้อยครับ ไม่ออก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Soon it won't be long. Keep on, keep running. Running and running.